ถ่ายผักของเราให้ผู้ชมได้ดูเนาะให้ เอฟ ซี ได้ดู นี่แหละค่ะ สวยหรือยัง เขียวมาแล้วนะคะ นี่นะคะ โตขึ้นมาแล้วเนาะ โอ้ โตขึ้นมาแล้ว คอสคอล่อโตมากเลย นี่นะคะ คอสคอล่อนะ คอสคอล่อค่ะ คอสคอล่อของเราโตแล้ว เราต้องถ่ายตรงนี้ นี่นะคะ โอ้ สวยมาแล้ว ผู้ชมขาสวยมาละ สวยมาแล้ว อีกไม่กี่วันก็ได้กินแล้ว นี่ค่ะ ผู้ชมดูนี่ ผักไผ่นะคะ ผักไผ่ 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 ผักไผ่ของเรา นี่นะคะ ผัก โอเค คลิปนี้แค่นี้ก่อน คอส อันนี้คอสนะคะ คอส ทั้งคอสใหญ่คอสเล็กผสมกันเลยนี่ คอสใหญ่คอสเล็ก อันนี้คอสคอล่อ เคล นี่เคล ไม่สวยเลยเคลไปกระลองกระแหลงหมดแล้วค่ะ โอเค คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ขอบคุณมากค่ะ ที่เข้ามาชมของเจ๊ฝนเจสี่ภาคเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณจริงๆ